สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของเบาส้นสมอดำผู้เดียวดายสุขุสุขคนนะครับ คลิปนี้เฮาก็มา พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของเฮานะครับ ก็แน่นอนนะครับพี่น้อง เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยเกือบ 2,000 รายนะครับ ทั้ง 37 สมาคม 4 องค์กรนะครับ ที่นำทีมพี่น้องชาวไร่อ้อยเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับไปเยือนทำเนียบรัฐบาลนะครับสำนัก เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับและพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งพี่น้องเข้าก็ถือป้ายนะครับเรียกร้องเงิน ตัดอ้อยสดนะครับที่พี่น้องทำความดีแล้วต้องได้ดีนะครับที่ตัดอ้อยสด ลดฝุ่น PM 2.5 ตาม มาตรการโครงการลดฝุ่น PM ของรัฐบาลนะครับ ซึ่ง ใน วันนั้นนะครับ กับตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ทั้ง37สถาบันนะครับ37สมาคมนะครับ4สถาบัน4องค์กรหลักๆที่ดูแลพี่น้องเฮานะครับ ก็ได้ ขึ้นปราศัยนะครับในรถ กระจายเสียงนะครับ ได้พูดคุยกับพี่น้องชาวไร่อ้อยเรียกร้องถึงรัฐบาลนะครับทำหนังสือ ยื่นถึงนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับก็มาต้อนรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮานะครับและ ขึ้นเว้า จะพูดคุยกับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่ง ท่านรัฐมนตรีก็ได้ใจพี่น้องชาวไร่อ้อยเฮา เลยทีเดียวสำหรับใน มื้อนี้นะครับ ซึ่ง นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ได้บอกว่าพี่น้องเฮาทำความดีนะครับทำได้ เกินเป้าที่วางไว้นะครับซึ่ง ลดอ้อยไฟ จาก 25% เป็น 14% สำหรับในฤดูกาล 67/68 นะครับก็ควรจะได้รับเงินในส่วนนี้พี่น้องได้รับอย่างแน่นอนนะครับและนายเอกนัฏก็ยังบอกว่า เรื่องตรงนี้นะครับผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ คณะกรรมการกลั่นกรอง พร้อมที่จะเสนอครม.นะครับให้กับครม.เห็นชอบ ในวันที่ 17 นะครับมิถุนายน 2568 หรือ หากบ่ทัน ก็น่าจะเป็นบ่เกินวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ซึ่งในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดพิษณุโลกอาจจะได้ เข้าสู่วาระที่ประชุมนะครับ และพี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาก็ยื่นหนังสือนะครับถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ ก็ได้รับปากแล้วว่าจะเข้าสู่ครม.ให้พี่น้อง ดีใจได้เลยนะครับ ซึ่ง เงินตัดอ้อยสดตรงนี้นะครับบ่แม่น120 บาทเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต้องเข้าใจนะครับเป็น69 บาทนะครับ บ่มีที่ว่า120 บาทนะครับ69 บาทส่วนที่เหลือก็คือ เอาใบไปขายนะครับพี่น้องก็จะได้ มาอีก51 บาทนะครับจึงจะร่วมเป็น120 บาทนะครับหลังจากนี้นะครับพี่น้องกลับกันมาแล้วนะครับก็เตรียมเอกสารให้เพียบพร้อมนะครับ ได้แน่นอนสำหรับเงินตัดอ้อยสดในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าจะเข้าครม.เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็บ่มี อย่างที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับเงินตรงนี้พี่น้องได้แน่นอนนะครับเงินตัดอ้อยสดในฤดูกาลปี 2567/68 นะครับพี่น้องเตรียมเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับบัตรสน.นะครับ บัตรชาวไร่นะครับ และเอกสาร โควต้าอ้อยนะครับและอ้อยสดพี่น้องจำนวน กี่ตันกี่ตันนะครับ ซึ่ง และ บัญชีเงินฝากของพี่น้องนะครับ ซึ่งทั้งหมดต้องบ่หมดอายุนะครับพี่น้องเอกสารต้องบ่หมดอายุนะครับสำเนาบัตรที่บ่หมดอายุนะครับบัญชีก็ต้องเคลื่อนไหวนะครับบ่แม่นบัญชีนิ่งตายนะครับ หลังจากนี้นะครับหลังจากที่ครม.อนุมัติแล้วทางโรงงานก็จะ เรียกเก็บเอกสารตรงนี้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเมื่อโรงงานเรียกเก็บแล้วพี่น้องก็ต้องได้อย่างแน่นอนนะครับหลังจากนี้นะครับ รอครม.อนุมัติอย่างเดียวนะครับโรงงานก็จะ นำเก็บเอกสารนำพี่น้องชาวไร่อ้อยทางโรงงานจะแจ้งไปทางสมาคมให้ทางสมาคมแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับ ซึ่ง หากเข้าบ่รวมพลังก็อาจจะรออีกนานนะครับรออีกนิดนะครับพี่น้องก็คงบ่โดนบ่นานนะครับสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับพี่น้องก็จะมีข่าวดีที่จะได้รับเงินตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบใจขอบคุณพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับที่สละเวลาเดินทางเข้าไปสู่กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยส่วนมากนะครับขอบคุณตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกสมาคมทุกชมรมสถาบันนะครับที่บ่ได้นิ่งเฉยนะครับ ที่ เดินติดตามให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาอย่างแท้จริงนะครับรอรับเงินส่วนนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ